พึบพับเลย
นี่แกเอ้ย นี่คือเห็ดถั่วเด้อ ฉันก็ไม่เคยเห็นเด้อ เห็ดถั่วนี่ ถั่ว เห็ดถั่ว ถั่วอะไรก็ไม่รู้อะ ถั่วงอก ถั่วงอก ถั่วลันเตา หรือถั่วอะไร ฉันขอเด้อ เจ้าที่เจ้าทาง ฮะ
ถั่วงอกออกมาจากบนดิน
ถั่วมันงอกออกมาจากบนดินเด้อนี่เด้อนี่ ฉันเก็บ ฉันเก็บแล้วเด้อนี่
ไปแล้วก็มีนะ
เออ นี่มันโรยแล้วนะเนี่ย
อันนั้นกำลังสวย
เอา เอา
นี่ดอกที่ลอยอยู่ข้างหลัง
นี่ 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 นี่
ปุ่มตะป่ำนี่จะเอา
นี่เป็นเห็ดถั่วเด้อ นี่เห็ดถั่ว ถั่ว ฉันก็เพิ่งเคยเห็นนะแกเอ้ยนี่ เขาว่ากินได้ ฉันก็ว่า เอ้า กินได้ก็กินแหละเนาะ เนาะ กินได้ก็กิน เออ ไม่รู้เขาจะไปเอาทำกินแบบนั้น ฉันไม่รู้หรอก แล้วแต่ ชุบแป้งทอด
จะไปแกงใส่ เออ ปลาร้าก็ว่าไป
เออ นี่ นี่ฉันจะเดินไปอีกเด้อนี่เด้อ มันจะมีอีก
จะไปเหยียบเขานะ
เออ จะไปเหยียบนี่มา ฉันไม่ได้มาคนเดียวดอกเด้อ มาก็โค้ชเพน
จะไปแกงอะไรก็ อุ้ย มีเห็ดอะไรด้วยอีกก็ไม่รู้
นี่ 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 นี่
อยู่ข้างเห็ด
มีนี่เด้อ ฉันจะเอามาวางให้ดูนี่ นี่ นี่ นี่ก็คือ
กอนี้อย่างสวยเลย นี่ อ้าว พี่เก็บมาแล้วเหรอ
กอนี่อย่างสวย ฉันก็เก็บมาแล้วเนาะ
เขาบอกว่าต้องรีบ ต้องรีบกิน แล้วมันจะไอ้นี่ เอาตายหาแล้ว
อ้าว รีบเก็บ รีบกิน โอ้
มันไอ้นี่
แกไปพูด โอ้
ขอโทษ
ครูสอนยูทูบฉันก็พูดตายห่าตายโหงอะ โอ้ มันยังไม่ตาย เราเพิ่งมาเห็นเห็ด
ไม่ใช่ พี่เห็นป่ะน่ะ พี่จะเหยียบไอ้หน่อนั้นน่ะนะ พี่เก็บ
โอ้
ยังไม่ได้ใส่ถุงมือ
มีหน่อน้อยๆ เนาะ หน่อน้อยๆ โอ้ เต็มเลยนี่น่ะ นี่น่ะ
มันจะแก่แล้ว
เนี่ย เนี่ย นี่ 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 นี่
ถ้าเกิดนั่นแล้วจะต้องไอ้นี่เลย
นี่ นี่ นี่
ถ้าเด็ด
มีหน่อๆ น้อยๆ ด้วยนี่
เดี๋ยวหนูไปเอาถุงมือ
นี่ นี่ พวกหน่อน้อยๆ นะ ฉันจะเก็บเด้อ เด้อ นี่เด้อ นี่ นี่เห็ด เห็ด นั่นเด้ นี่เก็บแล้วเด้อ นี่ฉันเก็บแล้วเด้อ มัน เออ นี่ นี่เห็ด เห็ดถั่วแกเอ้ย เรียกว่าเห็ดถั่ว เป็นตาสะออนก็สมที่มาเด้อ เจ้าที่เจ้าทางก็เปิดให้ เปิดบ้าน เปิดเมือง เปิดเห็ดขอเด้อ ขอ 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 เอา ฉันก็เคยอยากจะมาเก็บเห็ดแกเอ้ย แต่ว่าฉันก็ไม่มีโอกาสมาเก็บดอก แต่ว่านี่แหละ มาตั้งไกลแล้วก็มาเห็นแต่ไอ้หน่วยแอปเปิลนะแกเอ้ยนี่ สุดท้ายก็พากันจนมาถึงนี่
เมื่อกี้คุณพี่เขาก็บ่นไหนล่ะ ไหนล่ะ
นี่ นี่เขาก็ เนี่ย มาด้วยกันนี่ก็นินทากันอยู่ใกล้ๆ นี่แหละแกเอ้ยนี่ นั่น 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 เห็นไหมว่าฉันนี่ อันนี้รู้สึกว่าฉันจะเหยียบเขาแบนน่ะเนาะนี่เนาะ ขอโทษเด้อ เอา เก็บ เก็บ เห็นไหม เห็นไหม ก็ว่าแต่ฉันอยู่นั่นแหละ นั่น โค้ชฉันนี่ก็ว่าฉันอยู่นั่นแหละ นี่ เห็นไหม เขาก็ชมฉัน ฉันก็รู้ว่าเขาชอบฉันนั่นแหละ แต่ไม่ชอบกันไม่เป็นไรหรอก ฉันถือว่าฉันชอบเขาก็แล้วกัน
เอาไปอ่อนๆนะพี่ เอาอย่างอ่อนๆ
เอามารวมกันอยู่กองนี่ก่อนอ่ะ
เมื่อกี้เนี่ยตรงนั้นน่ะ
เนี่ยเอา
กลัวพี่จะเหยียบ
เอา
เนี่ยพี่เหยียบแล้วเนี่ย
ก็เหยียบแล้วก็เหยียบทำไงล่ะ มันเหยียบไปแล้วเนาะ
เนี่ย
เอานี่
เอาอย่างเงี้ยมันแน่นพี่
นี่นี่
เนี่ยเอาอย่างเงี้ยแน่นเนี่ย เราเอาแน่นๆอย่างนี้ดีกว่า
นั่นดิ นั่นดิ
เลือกเอาแน่นๆ
เนี่ยแน่นๆเนาะ
เอาขอบไปไม่ไหว
อ่ะ อันนี้ อันนี้
เอาเล็กๆอย่างเงี้ยแน่น พี่ลองจับไป
จ้ะ เอา
เนี่ยจับนะเนี่ย
แกก็หาเถอะ เออ เอานี่ เอา
ดูดิ
แน่นๆ เดี๋ยวเรามาจอง เอามาลองไว้ตรงนี้ก่อน เอามากองรวมกันไว้ตรงนี้ก่อน
ถ่ายรูปแล้วมันจะสวย
เออ ถ่าย กองรวมกันไว้ก่อนเด้อนี่เด้อ อันนี้ฉันจะมาเก็บแถวนี้ อ่ะ เอาหน่วยนี่ นี่ มันก็เชิงจะใช้ได้อยู่ด้วยนี่
แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาตัดดินออก
อ่ะ เดี๋ยว ไปอีก ไปอีก ไปอีกเด้อ ขอเด้อเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยนี่ นี่ นี่ โอ้ นี่ เกลือแน่นเปี้ยเลย ดังเปาะเปาะเลยเนาะนี่
โอ้ยตายแล้ว ผัก อันนี้ก็ผัก
เปาะเปาะเปาะเลย
ลั่นเปาะ
ลั่นเปาะ ลั่นเปาะ
ลั่นเปาะ ลั่นเปาะ
ขอบคุณเด้อเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยนี่ นี่ สามหน่วยนี่ สามหน่วย <laughs> โอ้ย ฉันไม่รู้
เห็ดนี่เขาไม่นิยมกินกันนะ
ทำไมล่ะ
แล้วก็มันเขาชอบกินเห็ดผึ้งหวานกันไง
เราไม่นิยมแต่
คือมันอยู่ใกล้บ้านเรา เราไม่ต้องเดินทาง
เออ เอา
คือเราก็ไม่มีรถลาอะไรกับเขา เราก็เอาเห็ดนี่แหละ
เอา
แต่เห็ดร่มอ่ะ เดี๋ยวไปเอาอ่อนดีกว่า
แต่ครูออก็ไม่มีสวน ไม่มีบ้าน มีความใกล้เคียงอะไรหรอกนะ ก็โชคดี โค้ชเพนเขาก็ชวนฉันมา เอา ตอนนี้ฉันก็ถ่ายแค่นี้ก่อนนะ ฉันไปเก็บเห็ดก่อนนะ เอา เดี๋ยว ถ่ายไปด้วยเก็บไปด้วยก็พอแล้ววะ เอา แค่นี้เด้อ นี่ก็คือเห็ด ไม่ต้องตัดตรงต่อหรอกด้วยฉันนี่ เอาแบบนี้โลด เพียวเพียว เพียวเพียว จ้า เดี๋ยว ไปทำอะไรกินแล้วก็จะถ่ายให้ดูอีกทีเด้อ จ้ะ เอาแค่นี้ก่อนเนาะ เอาดูบริเวณก่อน มีบริเวณที่เรามากัน นี่บริเวณที่เรา